สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมัจฉาเสียงธรรมด้วยนะคะ ไขปัญหาคาใจ ทำบุญแบบไหนได้อยู่บ้านหลังโต บุญมีจริง ยืนยันจากประสบการณ์พระป่า หลวงปู่สวง สิริปุญโญ อานิสงส์แห่งวิหารทานทำได้ง่ายจริงด้วยตนเอง หลวงปู่สวงยืนยันให้ลูกศิษย์ฟังว่าทำเช่นไร หลวงปู่สวงสิริปุญโญ วัดป่าศรีฐานใน ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ได้บอกเล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่า ตอนท่านอดอาหารทำความเพียรอยู่ถึง 28 วัน ท่านได้มรณภาพลง เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ปรากฏว่าตัวท่านได้ขึ้นไปโผล่อยู่บนสวรรค์ และได้มองลงมาข้างล่าง ก็เห็นขุมนรกต่างๆ เหล่าสัตว์นรกกำลังเสวยวิบากกรรมที่ตนกระทำไว้ ท่านเล่าต่อว่าบนสวรรค์นั้นมีเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาหล่อๆสวยๆงามๆทั้งนั้น เมื่อท่านขึ้นไปสวรรค์ชั้นหนึ่ง ท่านก็เห็นวิมานหลังหนึ่ง ใหญ่โตมาก สร้างด้วยทองคำ ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาต่างๆ ระยิบระยับ หลวงปู่สวงจึงเอ่ยถามเทพบุตรว่าวิมานนี้เป็นของใคร เทพบุตรชี้มือลงมายังเมืองมนุษย์ ปรากฏว่าบริเวณนั้นคือหมู่บ้านของขามเท่า จังหวัดนครพนม เห็นชายผู้หนึ่งชื่อนายพรหมารังสี เป็นกำนันตำบลนั้น เทพบุตรบอกว่าวิมานหลังนี้เป็นของชายผู้นี้ เมื่อหลวงปู่ถามว่าด้วยเหตุใดนายพรหมารังสีจึงได้เป็นเจ้าของวิมานหลังใหญ่โตเช่นนี้ ก็ได้รับคำอธิบายว่า สมัยที่หลวงปู่ศรีมหาวีโร ออกธุดงค์มาถึงบ้านขามเท่า ได้มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก กำนันพรหมารังสีได้ชักชวนชาวบ้าน ช่วยกันสร้างศาลาปฏิบัติธรรมถวายท่าน ด้วยอานิสงส์ที่สร้างศาลาถวายหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำให้กำนันพรหมาได้เป็นเจ้าของวิมานหลังนี้บนสวรรค์ หลวงปู่สวงท่านเล่าเรื่องตายแล้วฟื้น พอลงจากกุฏิอาตมาก็มองเห็นคนที่เรียก แต่ก็ไม่เห็นใคร ก็เลยแงนมองพระอาทิตย์ก็ตรงหัวพอดี พอสายตาต้องพระอาทิตย์เลยหน้ามืดตาลายทันที แผ่นดินก็หมุนอยู่ตลอด เวียนหัวเลยทีนี้ มันจะอ้วก มันก็ไม่อ้วก ถึงอ้วกก็ไม่มีอะไรออกมา เพราะในท้องไม่มีอาหารเลย สุดท้ายลืมตาไม่ได้ ก็ค่อยๆประคองตัวขึ้นมานอนลงข้างนอกกุฏินั่นแหละ พอล้มนอนลงอาตมาก็หายใจไม่ออก แน่นหน้าอกเข้า แน่นหน้าอกเข้า เหมือนภูเขาหลายๆลูก มันทับตัวอาตมาอยู่ มันหนักอาตมาก็เลยกำหนดจิตดู มันก็เหลือน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งจิตมันหลุดออกจากร่างกาย พอจิตหลุดแล้วมันช่างเบาเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลย พอจิตหลุดอาตมาก็เห็นมีครูบาอาจารย์เดินผ่านมาแล้วชวนอาตมา แต่ก่อนตัวเราก็อ้อนวอนหาความสุขอยู่ในโลก ที่ไหนก็ไม่มีอยู่ในโลกนี้ ท่านก็มาชักชวนจะไปเมืองสวรรค์ด้วยกันไหม จะขึ้นไปสวรรค์เดี๋ยวนี้ อาตมาก็บอกว่าไปยิ่งอยากจะไปอยู่แล้ว ก็เลยไปด้วยกันกับท่าน ครูบาอาจารย์เยอะมากเลย ก็ขึ้นไปกับท่าน ท่านก็นำทางพาไป แต่ไม่ได้ไปทางดินนะ เดินขึ้นทางอากาศ อาตมาก็เดินตามหลังขึ้นไป ขึ้นไปพอสมควร ก็เห็นวิมานเทพบุตรเทวดา สวยๆงามๆกันทุกองค์ ขึ้นไปชั้นที่สองก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก ชั้นที่3 4ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก พอไปถึงชั้นสูงสุด คือชั้นที่6ก็ไปสัมผัสของหอม สัมผัสกลิ่นหอมนั้น ไม่รู้กำลังของอาตมามาจากไหน มีกำลังขึ้นมา เหมือนกับตัวเราไม่เคยอดข้าวมาอย่างนั้น ของทิพย์นั้นก็มาจากการที่เราสร้างสมบารมี ตั้งแต่ครั้งที่เป็นมนุษย์ ทำคุณงามความดีมาในแต่ละวัน ทำบุญให้ทานมาตลอด ก็ขึ้นไปหล่อเลี้ยงเป็นเสบียงอาหารอยู่ในเมืองสวรรค์ พวกที่ไปสวรรค์ก็จะได้กินของทิพย์ที่เราได้สร้างเอาไว้ จากตอนที่เราเป็นมนุษย์ อาตมาก็ได้เสวยของทิพย์ ก็เลยมีกำลังวังชาขึ้นมา ปรากฏว่าชื่นบานไม่มีวิตกวิจารอะไรสักอย่าง ความทุกข์ทรมานหายไปหมด พออาตมามองกลับมาที่โลกมนุษย์ของเรา นรกแต่ละลูกแต่ละลูกไม่เหมือนกัน ดูพวกสัตว์นรกที่ดิ้นอยู่ในนรก สลบตายกันอยู่อย่างนั้น พลิกคว่ำพลิกหงาย สลบแล้วสลบอีก ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น เวลาโผล่หัวขึ้นมาได้แต่ละครั้ง ยกมือโมทนาเทวดาที่อยู่ข้างบน เขาสามารถเห็นกัน เพราะเห็นกายทิพย์เหมือนกัน เทวดาก็กายทิพย์ พวกนี้ก็กายทิพย์ เป็นเปรต เป็นสัตว์นรก อาตมาก็รู้จัก และได้เห็นพวกที่ทำลายสัตว์ประเภทไหน ส่วนหัวก็เป็นสัตว์ประเภทนั้น ส่วนตัวก็จะเป็นตัวคน เวลาขึ้นมาแต่ละครั้ง ที่พนมมือกันเต็มไปหมด ขอพรจากเทพบุตรเทวดา ให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากบาปกรรมที่พวกเขาได้กระทำมา ต่อจากนี้ไปจะไม่ทำอีกเลยเพราะมันทุกข์ทรมานเหลือเกินจะขอสร้างคุณงามความดีเหมือนเทพบุตรเทวดาจะรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเขาจะสัมผัสได้ถึงสิ่งอธิษฐานของกันและกันนรกบางลูกพอสัตว์นรกตกลงไปจะไหม้แดงทั้งตัว นรกบางลูกพอสัตว์นรกตกลงไป จะไหม้ทันที ลูกที่มีต้นงิ้วต้นงิ้วจะอยู่ตรงกลางขอบข้างมีฝาผนังกั้นไว้สัตว์นรกจะเบียดฝาผนังไม่ได้จะไหม้ทันทีมีอีแร้งอีกาสุนัขคอยจิกคอยกินอยู่อย่างนั้นอีแร้งอีกาคือกรรมที่เขาทำไว้กาพยากรรมแร้งพยากรรมตามสังหารเขานั่นเอง พวกสัตว์นรกก็จะรู้บุญของพวกเมืองสวรรค์สร้างพวกเมืองสวรรค์ก็จะรู้ว่าพวกสัตว์นรกสร้างแต่บาปกรรมเขาจะรู้จักบาปกรรมของกันเวลาเขาไปเอาสัตว์นรกมาเขาผูกคอลากตีเลือดอาบกายมาเลยลิ้นห้อยออกมายาวเป็นศอกเป็นวาพอมาถึงยมบาลยมบาลก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากพอสัตว์นรกมาถึงท่านก็จะถามถึงการกระทำของสัตว์นรกว่าทำกรรมอะไรมาบ้างทำทุกสิ่งทุกอย่างทำกรรมนี้มาใช่ไหม สัตว์นรกก็บอกหมดทุกกรรมพอบอกเสร็จท่านก็จะตัดสินสร้างบุญบารมีมาเท่าไหร่เธอก็ต้องไปตามกรรมของเธอพอยมบาลตัดสินแล้วเขาจะไม่คุมไม่บังคับแล้วเขาก็จะวิ่งลงหน่วยหรือนรกของตนเองตามที่ตัดสินโดยที่ไม่มีใครบังคับเลยส่วนพระเณรนี่จะต้องถอดผ้ากาสาวพัสออกไม่ให้เอาลงไปด้วยนรกของพระเณรมี3โลกใหญ่ๆยาวไปทางทิศใต้มองดูจนสุดลูกหูลูกตามีราวเหล็กใหญ่เท่าต้นตาลยาวมากไว้พาดผ้ากาสาวพัสไว้แน่นไปหมดตอนที่อาตมาสลบไปนั้นอาตมานุ่งผ้าอยู่ผืนเดียวพอเขามารับไปเมืองสวรรค์ปรากฏว่าอาตมาไม่ได้เอาผ้าครองไปด้วยคือผ้าไตร3ผืนมีสบงจีวรสังฆาติตอนจะย้อนกลับมาที่เมืองมนุษย์อาตมาก็ไม่มีผ้า3ผืนนี้ท่านห้ามไม่ให้พระสงฆ์ขาดผ้า3ผืนนี้เป็นอันขาดไปไหนต้องเอาไปด้วยให้รักษาอย่าให้ล่วงราตรีล่วงคืนอาตมาก็เลยขอกราบลาครูบาอาจารย์ที่ชักชวนขึ้นไปสวรรค์ อาตมาบอกว่ากระผมไม่ได้เอาผ้ามา นี่ก็จะล่วงราตรีแล้วจะกลับลงไปเอาผ้าซะก่อนพออาตมาขอลาท่านก็ยกมือรับกันทุกองค์อาตมาก็หันหน้าก้าวลงมาก้าวเดียวเท่านั้นตอนอยู่เมืองสวรรค์หอมมากแต่พอก้าวลงมาก้าวเดียวเท่านั้นแหละเหม็นมากคาวก็คาวเหม็นคาวหมดเลยเมืองมนุษย์เรานี่ลงมาแล้วทำไมถึงเหม็นเพราะวิญญาณเรามาเข้าร่างแล้วร่างเรามีแต่ซากของสัตว์เพราะตั้งแต่เกิดมากินแต่ซากของปูของปลาของเป็ดไก่อาหารต่างๆสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ฝังอยู่ในกายนี้มีแต่ของเน่าของเหม็นมีหน้าเทพบุตรเทวดาถึงไม่อยากมาอยู่เมืองมนุษย์นี้เพราะมันเหม็นคาวถึงจะหมดบาปหมดบุญแล้วแต่นี่เพราะมันเป็นบาปเป็นกรรมของเรา พอจิตอาตมากลับเข้ามาในธาตุในขันธ์แล้วนานเลยกว่าจะลืมตาเห็นแสงสว่างได้นี่พอเห็นแสงสว่างแล้วจะยกเท้ามือขึ้นก็ต้องพยายามยกอยู่นานจนเหงื่อไหลเพราะธาตุในร่างกายและชีพจรของเรามันยังเดินไม่สะดวกมันยังหมุนเวียนไม่รอบตัวพอมันรอบตัวแล้วก็ครองตัวพยุงได้ลุกขึ้นได้แล้วก็เลยลงไปส่งน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ได้ยินเสียงระฆังที่ครูบาอาจารย์ตีให้ลงทำกิจวัตรเท่านั้นแหละพอลงมาได้ทีนี้หายจากโศกเศร้าโศกาไม่กลัวตายวิตกวิจารอะไรสักอย่างเลยความเหนื่อยความหิวความกระหายก็เลยกวาดตาดไปเรื่อยพอกวาดไปจนถึงลานวัดก็เห็นหลวงปู่สมท่านก็มองหน้าอาตมาและพูดว่าอ้าวหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้ว มันเป็นยังไง หน้าตาไม่เหมือนคนธรรมดาเลยไม่เหมือนทุกวันที่เห็นมีแต่ขี้หูขี้ตามองหน้าก็ไม่ได้วันนี้แปลก ปัจจุบันท่านละสังขารเข้าสู่นิพพานด้วยอาการสงบณกุฏิภายในวัดศรีฐานในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรตรงกับวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมในปี 2560 เมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาสิริอายุ 86 ปี 9 เดือน 19 วัน พรรษา 64 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของภาพและที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์